สวัสดีครับพี่น้อง ชาวสวนทุกท่านนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็สิเว้าถึงเทคนิคในการปลูก พืชผัก ในเนื้อที่สองงานนะครับ ซึ่งสามารถสร้างรายได้ ได้ เดือนหนึ่งเดือนหนึ่งอะไรแบบใด ได้ รายได้ รายรับรายจ่ายนะครับได้ผลผลิต ต่อรายเดือนรายมื้อแบบใด สำหรับ คลิปนี้ มีคำตอบให้แก่พี่แก่น้องนะครับ ก็สิให้ รายละเอียด ในที่ ในวงจำกัด สองงานนะครับ สามารถมันสามารถสร้างรายได้ได้แบบใดนะครับ ผมสิ ให้รายละเอียดแก่พี่แก่น้องนะครับเขามารับชมรับฟัง สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับพี่น้องนะครับสวัสดีทุกท่าน ไป เยี่ยมชมนะครับ หรือ หาข้อแตกต่าง เป็น เหตุผลหรือเป็น ความเป็นจริงนะครับ ที่ผมได้นำเสนอให้แก่พี่แก่น้องนะครับ วิธี เฮ็ด ปลูกพืชผัก ใน สถานที่แค่ สองงานนะครับ ได้แบบใด ได้อีหยังกับเขาเหล่านี้นะครับ เป็นการสร้างอาชีพแบบใดที่สามารถ ให้ มีรายเดือน อยู่ได้นะครับ สำหรับ คลิปนี้ ครับขอให้พี่น้องเขามารับชมนะครับ การ เฮ็ดหัวเฮ็ดสวน เป็น หลัก ที่ทางสวนของผมนะครับพี่น้อง เอาเนื้อหา หรือคำบรรยายที่เป็นประสบการณ์ และความเป็นจริงนะครับ เนื้อที่สองงานนี่มัน ได้รายได้แบบใดนะครับ สำหรับคำตอบที่ผมจะให้พี่ให้น้องนะครับการ เฮ็ดผลผลิต เป็นการต่อยอดแบบ หมุนเวียน นะครับ ทางสวนของผมก็มีแนวคิดและไอเดีย หรือแนวทาง มาแบ่งปันแก่พี่แก่น้องนะครับ การ ดำรงชีพนะครับผู้ใดก็สิคิดบ่แตกต่างกันนะครับว่ามันสิสามารถ สร้าง รายได้ ได้ต่อเดือนต่อมื้อนะครับสำหรับตีเอา เป็นมื้อนะครับเฮาตีเฉลี่ย นะครับนาซุ่มนาสวน บ้านสวนพิลมไพเศรษฐกิจพอเพียงนะครับตามรอยพอ ที่เฮาได้เฮ็ด มาเป็น แบบอย่างนะครับเฮาก็สามารถ ส่งต่อให้แก่พี่แก่น้องพ่อแม่ทุกคนนะครับ ก็เข้ามา เยี่ยมชมนะครับ ที่นี่ อ่าหลายข้อคิดหลาย หลายผู้หลายคนนะครับก็อยากรู้ อ่าว่าที่ผมเฮ็ด อ่ากับครอบครัว อ่าเดี๋ยวนี้ที่ อยู่นี่นะครับสองงาน มัน ได้จั่งใดนะครับถ้าพี่น้องสังเกตเบิ่ง นะครับสังเกตเบิ่งดีๆ อ่าผมสิพยายามถ่ายให้พี่น้อง อ่าเบิ่งนะครับ สิ่งของ อ่าที่ สถานที่เรามีแค่สองงานนะครับแต่เราสามารถ อ่าปลูกสิ่งปลูกของ ได้ หลากหลาย นี่แหละครับคือ หลักการ อ่าหรือแนวทางของเราที่ที่ให้พี่ให้น้องนะครับก็เข้ามาเบิ่งมื้อนี้สำหรับว่าอ่าวิถีชีวิต ของผักสวนเกษตรนะครับมันมี ข้อแตกต่างกันหลายอย่างนะครับสำหรับการ จะเป็น ต้นกล้าหรือการปลูกนะครับการชำสิ่งของพืชผัก หลักๆแล้วมันก็หลายหลากแล้วมันก็เป็น ตัว เป็นเม็ดเงินนะครับพี่น้อง เพราะว่าหลายสิ่งหลายอย่าง ช่องทาง นะครับ การขาย ซึ่งสร้างรายได้ ตีเอาทิมๆนะครับพี่น้องสมมติว่าคือจังผมค้าขายอยู่คุมื้อนี้นะครับการส่งออกนะครับแต่เราก็ตีเป็น หมายถึงว่า นะครับ หักรายจ่ายแล้วหักลบกลบมือแล้วนะครับ เราตีเฉลี่ยเอามื้อละห้าร้อยนะครับพี่น้องเหลือเหลือมื้อละห้าร้อยนะครับ แล้วเดือนหนึ่ง นะครับ อ่า เป็นสิเป็นเงินเท่าไหร่นะครับพี่น้อง มันก็อยู่ได้นะครับตกไปหมื่นอ่าหมื่นสี่หมื่นห้า ต่อเดือน อ่าคือ สถานที่ที่เราเฮ็ดก็แค่ อ่าสองงานนะครับแต่หลักๆแล้วมันก็ได้หลายกว่านั้นอยู่ครับพี่น้องนะครับเดือนละหมื่นสี่หมื่นห้า อ่าเราก็ เฮ็ดแบบ เป็น ระบบระเบียบเป็นช่องทางนะครับกำหนดกฎเกณฑ์ของเราคือการขาย อ่าเราก็บ่ได้ ว่ามื้อนี้ได้น้อยได้หลายคือเราหมายหมายความว่าคือตีเฉลี่ยนะครับพี่น้อง นะครับเพราะว่าสิ่งของค่าสิ่งของคุมื้อนี้ อ่าของยากหมากแพงนะครับ เราก็เฮ็ดไป ตามยุค อ่าจั่งเบี้ยจั่งบักพริกดำนี่ครับพี่น้องพริกดำนี่ อ่าต่อไปนะครับ ต้นหนึ่งต้นก็ตกไปต้นละร้อยห้าสิบ นะครับแต่เดี๋ยวนี้ก็ราคาตัวก็ยังบ่ถึงนะครับเราก็รอ อ่ารอเขาเจริญเติบโตกว่านี้นะครับ กระถางกระถางละร้อยห้าสิบพี่น้องต่อไป อีกบ่โดนนานช้านะครับแต่ เปรียบเทียบราคาที่คงตัวนะครับ สำหรับ เชล จะเป็น ขึ้นฉ่าย นะครับ มันเป็น หลายสิ่งหลายอย่างเลยพี่น้องคือเป็นการต่อยอดนะครับยอดขายของเราก็สามารถสะสม ต่อเติม ได้ กับเขา บ่น้อยนะครับ ที่นี่ ถามว่า รายจ่ายเราคือหมายความว่ารายจ่ายเราหักลบไปแล้วนะครับหักลบปรบมือไปแล้วเหลือเดือนละ หมื่นห้าพัน คือพี่น้องก็คือโอเคนะครับ เหลือเดือนละ หมื่นห้าพัน คืออยู่ได้นะครับเพราะว่า สถานที่ของเรานี่น้อยๆ เราก็สามารถต่อยอดนะครับโดยการขาย หักลบปรบมือแล้วเดือนเดือนละ หมื่นสี่หมื่นห้าพัน พี่น้องบ่มันธรรมดานะครับ ถามว่าได้ได้ได้กิ่งบ่ได้กิ่งนะครับ ได้กิ่งแท้แน่นอนพี่น้องเพราะว่าการตลาดนะครับการค้าการขายเราสิเฮ็ดเป็นการขายหลายช่องทางพี่น้องนะครับหลายช่องทางพี่น้องสังเกตเบิ่งนะครับจะเป็นมะเขือเทศจะเป็นบักบวบเป็น มะเขือกินสดนะครับผักชีผักหอมป้อม นะครับ เป็นการปลูกที่ ให้ได้ มีรายได้ไปตลอดนะครับมื้อนี้ โอกาสดีนะครับบรรยากาศดีพี่น้องบรรยากาศดีครับนะครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน แต่ทางบ้านผมบ่ตกนะครับฝนก็บ่ทันลงนะพี่น้องอยากให้ตกอยากให้ฝนตกมาใส่ สิ่งของเฮาก็สิได้อุดมสมบูรณ์นะครับพี่น้อง ขอให้พี่น้อง รับชมนะครับคือผมสิเอา ความละเอียดและความเป็นจริงนะครับที่เฮาได้นำเสนอให้พี่แก่พี่แก่น้องรับชมทุกมื้อนี้ คือ <coughs> หลักๆแล้ว การ เฮ็ดอาชีพเสริมนะครับเพราะว่าเฮาเฮ็ดงานเฮาพี่น้องเฮาเฮ็ดเป็น งานของเฮาเฮาก็บ่ได้อิหยังมากมายนะครับบ่ได้ ไปซีเรียสในการเฮ็ดการทำนะครับ มันเป็นภาคปฏิบัติที่ มันคงโตลงโตแล้วพี่น้องนะครับเฮาเฮ็ดแบบ เฮ็ดงาน นะครับด้วยเขาการเข้าใจหรือการ เฮ็ดการบริหารจัดการ <coughs> ทุกสิ่งทุกอย่างลงโตนะครับการปลูกการฝังก็คือกันนะครับเฮารักษาดูแลได้ โดยวิธีเทคนิคของเฮานะครับชาวสวน แต่ละสวนก็สิ มีวิธีการและดูแลรักษานะครับ ให้มากให้ผล ด้วยการ เก็บกินเก็บใส่นะครับ เก็บขายไปแล้วพี่น้องเก็บขายไปนำ อ่าเก็บขายเก็บขาย ทุกมื้อนี้นะครับข้อแตกต่าง ของพืชผักนะครับหลักๆเน้นๆนะครับพี่น้องนะครับสายพันธุ์พืชผักที่เราเอามาปลูกเลยจะเป็น สิ่งของที่อยู่ในสวนนี่คือผมสิพยายามนะครับหาเอาสิ่งของที่เป็นค่านิยมของการตลาดของผู้บริโภค นะครับ สายพันธุ์ใดใหม่ๆนะครับเราก็พยายาม เอาเข้ามาให้พี่น้องเรานะครับทดลองกินทดลอง รับประทานเบิ่งนะครับ อ่า มันก็ หลายอย่างนะครับหลายอย่างอ่านี่เป็นสายพันธุ์ อ่ากำนะครับออกมาเขาจะออกกำกำ นะครับ อ่ามันสิมีหลายหลายอย่างนะครับพี่น้องที่เราจะ อ่าปลูกขยายพันธุ์ อ่าเนื้อเขาสิอ่อนนะครับเนื้อเขาสิบ่แข็ง อ่าสำหรับผู้ที่ มักสีสันนะครับมักสีสันหรือรับประทานการอยู่การกินคงสิรู้ดีนะครับ สำหรับ ฟักทองนะครับก็สิมี หลายรูปทรงหลายรูปแบบนะครับ อ่าคือ บ้านเฮาก็สิเป็นฟักทอง อ่าธรรมดาพื้นบ้านพี่น้องเขาสิเห็นเนาะอ่าก็ก็สิเคยเห็น เพราะว่าแต่ของเฮานี่เฮาสิพยายามเน้นๆนะครับเน้นๆเอา ของแปลกนะครับที่เขามาปลูก เพื่อ ให้คนเห็น พี่น้อง หรือลูกค้าเห็นนะครับเป็นความแตกต่าง ลองซื้อกินซื้อใช้เบิ่งแล้วก็ติดอกติดใจนะครับ เป็นหลายๆสายพันธุ์นะครับ ก็คือ ชาวสวน ยุคใหม่เฮาก็พยายามแล้วครับพยายาม เฮ็ดนำยุคนำสมัยเลยพี่น้องนะครับก็มีการพัฒนาปรับปรุง โดยการนำสินค้าเข้ามาปลูก ให้เป็น ช่องทางนะครับการตลาดแล้วพี่น้องนะครับการตลาดเพื่อนๆ ทุกคนนะครับสำหรับ ทุกมื้อนี้นะครับ ที่เฮาอยู่ กับหัวกับสวนคืออยู่ได้อยู่ได้นะครับ ยืนหยัดอยู่ได้ ด้วย เฮามี วิธีการ นะครับวิธีการที่ เอามาปรับปรุงประยุกต์ใช้นะครับ เฮ็ดจั่งใดเฮาสิ เกิดค่านิยมเฮ็ดจั่งใด กับพี่กับน้องกับลูกค้านะครับ สิได้การตอบรับหรือการตอบโจทย์ โดยการซื้ออยู่ซื้อกินนะครับ เฮาก็ พยายามสรรหาแหละพี่น้อง การค้าขายคุมื้อนี้นะครับ เฮาก็ขายแบบแบ่งปัน สิ่งใดที่พอให้ลูกค้านะครับเฮาก็แจกแถมเติมไป นะครับ คือ นิมิตหมายในการ ส่งต่อนะครับกับชุมชนเฮาก็ บ่ได้กำหนดในการขาย เกินไปนะครับพอแบ่งปันเฮาก็แบ่งปันนะครับพี่น้อง สำหรับ ใดที่เก็บเมล็ดพันธุ์เฮาก็เก็บไปนะครับเอาเมล็ดพันธุ์ต่อไปเพื่อเป็นการลดต้นทุนในการซื้อใช้หรือปลูกต่อไป นะครับเฮาก็ พยายามนะครับ ว่าสวนเกษตรทั้งหลาย ทุกคนเพิ่นก็สิ มองเห็นนะครับการเก็บเมล็ดพันธุ์ เป็น หลักๆนะครับเป็นการลดต้นทุนแล้วพี่น้อง ขยายต่อไปนะครับบ่สิ้นบ่สุด นะครับคือ เป็นรายได้ที่ ยั่งยืนนะครับ เพราะว่าผักกระถางข้อแตกต่างของเขานะครับเราขายผักกระถางนี่ บ่จำเป็นต้องสิใส่เนื้อที่หลายนะครับในการจัดจัดวางนะครับพี่น้องจัด สมมุตินะครับที่ผมถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งนะครับจะเป็นชำใส่ถุงชำใส่กระถางดำ นะครับถามว่า ถุงหนึ่งจักบาทนะครับผมขายในราคา ลูกค้านะครับ ในราคา ลูกค้าแบบ ขายแบบแบ่งปันนะครับผมจะขายถุงละ สิบห้าบาทยี่สิบบาทนะครับพี่น้องก็ลองเปรียบเทียบเบิ่งนะครับ กระถางนี่ผมสิขายสามกระถางร้อยนะครับสามกระถางร้อย อ่าเขางอกงามขึ้นมาเจริญเติบโตผมสิขายนะครับ กระถางละ อ่า ยี่สิบสามสิบ นะครับเฮากำหนดเอาพี่น้อง นี่คือข้อดีแล้วที่นี่สมมติว่าร้อยกระถางเป็นเงินเท่าไหร่นะครับ ร้อยถุงสองร้อยถุงเป็นเงินเท่าไหร่นะครับเนี่ยที่ที่เฮาจัดสรรนี่ บ่จำเป็นต้องสิ หลายนะครับผู้ที่เฮามีเนื้อที่เนี่ยผู้ที่มีเนื้อที่น้อยๆก็สามารถ นะครับ เพาะชำผักกระถาง เป็นเบี้ยบักพริกเบี้ยมะเขือ นะครับ หลากหลายสายพันธุ์เฮาก็เอามาชำมา เพาะกล้าไว้เพื่อขยายนะครับสถานที่เหมาะๆแห่งดีพี่น้องนะครับท่านใดที่อยู่ใกล้ความเจริญนี่ ก็น่าเฮ็ดนะครับน่าเฮ็ดน่าทำเพราะว่าจังมะเขือเทศเนี่ยก็คือ มันมีหลายสายพันธุ์นะครับสายพันธุ์พืชผักนี่ ถ้าเราบ่สังเกตดีๆก็สิบ่ฮู้ว่าอ่าข้อแตกต่างเขาสิ คนละสายพันธุ์แบบใดนะครับนี่ล่ะครับคือเราสิเบิ่ง อ่าหลายท่านก็สิ เบิ่งแล้วเกิดมะเขือเทศคือกันนะครับแต่ที่จริงแล้วมันสิเป็นหลายสายพันธุ์ อ่าหลายรูปแบบนะครับรสชาติแตกต่างกันไปนะครับพริกคือกันมะเขือคือกันพี่น้อง อ่านี่ล่ะครับคือข้อดี อ่าเบี้ยบักฮุ่งจังซี่พี่น้องนะครับซ้ำใส่ถุง ซ้ำใส่ถุง นะครับ ต้นหนึ่งก็บ่น้อยบาท นะครับพี่น้อง คืออยู่อยู่นี่คือผมสิเน้น นะครับเน้นเป็นการ ชำเบี้ยกาใส่ถุงนะครับเป็นหยังพี่น้องผมจึงเน้นแบบนั้นนะครับมันเป็นราคานะครับเป็นค่า อ่าได้ราคาดีกว่ากันนะครับที่เฮาขายต้นน้อยๆใส่แผง นะครับก็บ่กี่บาทแต่เฮาชำใส่ถุง อ่าพี่น้องก็ตั้งราคากำหนดเองนะครับ ถุงละสิบบาทยี่สิบบาทเฮาก็ต้นละอ่าเฮาก็สามารถ อ่ากำหนดได้นะครับกำหนดเองได้นะครับพี่น้องคือข้อดีนะครับข้อดีของ การเฮ็ดเกษตรนะครับจังพืชพันธุ์นะครับมะเขือเทศต้นนี้ อ่าสายพันธุ์ของเขาสิแตกต่างหมู่แม่นบ่ครับพี่น้องตามผมถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่ง สายพันธุ์เขาสิแตกต่างหมู่นะครับเป็น อ่าหมากดกๆนะครับหมากดกเป็น อ่ากระตูดกระตีก็จริงอยู่พี่น้องแต่ว่าบุคลิก ในการ เบิ่งหมากเบิ่งหน่วยเขารูปสวยงวยงามแตกต่างขอแปลกของเขาก็สิบ่คือหมู่ นะครับคือเราก็ อ่าเอาเมล็ดพันธุ์ชำกล้าไปนะครับ เมื่อลูกค้าเห็นนะครับคือการนำเสนอให้พี่น้องเบิ่งแล้วเพื่อนๆเบิ่งแล้วว่าอ่าเป็นสายพันธุ์นี้ พี่น้องลูกค้าเพิ่นก็ต้องการเราก็ เฮ็ดให้นะครับเป็นเบี้ยกล้าเป็นต้นกล้าเราก็ ชำส่งให้นะครับนี่คือช่องทางนะครับการตลาด ของเรานะครับสำหรับพี่น้องเพื่อนฝูง อ่ามันก็ มีเทคนิคนะครับเทคนิคในการสร้างรายได้ ให้เป็นกำเป็นก้อนนะครับสำหรับ ขึ้นฉ่าย นะครับคือเดี๋ยวนี้ผม ได้เน้นใส่ปลูกใส่กระถางนี่คือมันดีนะครับข้อดีของเขามันหลายเคลื่อนย้ายง่าย อ่าเคลื่อนย้ายอ่าส่งออกส่งต่อลูกค้าผู้อยู่ไกลอยู่ไกล อ่า ทุกภาคนะครับทุกทั่วภูมิภาคเราสามารถส่งได้นะครับจะเป็นส่งลูกค้าทางไกลนะครับผมก็ส่งให้แค่ อ่าสามกระถางร้อยนะครับอ่าสามกระถางร้อยนี่คือค่าส่งลูกค้าก็ออกเองนะครับ คะน้าเขียวนี่ก็คือกันนะครับเดี๋ยวนี้คือ อ่าค่าตัวของเขานะครับอยู่นี่ผมก็ อ่าขายกับสวนอ่าผมขายต้นละร้อยพี่น้องขายถูกๆนะครับ อ่าขายถูกๆให้แก่พี่แก่น้องนะครับสีสวยงดงามนะครับ อ่าความสวยของเขาความงามของเขาที่เจริญเติบโตได้ส่ำนี้นะครับพี่น้องก็บาง ชาวสวนคนสิรู้นะครับเพราะว่าคะน้าเคล นะครับ สารอาหารของเขานะครับจะเป็นการ ซื้ออยู่ซื้อกินนะครับกินเป็นกินใบหรือปั้นนะครับ เป็น ผักนะครับเพื่อสุขภาพ คะน้าเคลนะครับพี่น้องมันก็สิมีข้อแตกต่างข้อดีกันนะครับคือผมขายแบบแบ่งปันนะครับน้ำหัวน้ำสวน ผมก็ ขายพี่น้องแบบ ราคาเป็นกันเองนะครับสำหรับการขายของเฮา นะครับบ่ได้หวังอีหยังมากมายพี่น้องเพราะว่าเฮาก็เอา อ่าการค่านิยมก็ให้เกิดค่านิยมดีกว่านะครับ เอาลูกค้าของเฮาพอแบ่งปันพอ อ่าให้กันก็เฮาก็ให้ไปนะครับนี่คือ อ่า ส่วนแตกข้อแตกต่างของผมในการค้าการขายแล้วพี่น้องคือทุกมื้อนี้ เฮาได้ขายสินค้า นะครับเฮาบ่จำเป็นต้องสิขายแพงหรอกพี่น้องเพราะว่าได้ขายดี ได้ขายถูกดีกว่าบ่ได้ขายนะครับเฮาก็เป็นต้นทุนการผลิตคือพอขายได้เฮาก็ขายไปนะครับทุกสิ่งทุกอย่าง อ่ากกล้าไปช่ำไปเฮ็ดไปหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงไปนะครับคือการหมุนเวียนต่อยอด อ่า ได้เร็วเท่าใดแฮ่งดีนะครับเพราะว่า อ่าการปลูกพืช หรือการปลูกพืชผักปลูกสิ่งปลูกของ นะครับเฮาก็ต้อง เป็นให้เป็นการตลาดที่ได้ขายออกเร็วได้เร็วนะครับ อ่าสำหรับ เบี้ยกานะครับอันนี้เป็นพริกดำพี่น้องพริกดำพริกดำนะครับอันพริกดำกับพริก อ่าม่วงนี่คนละ คนละสายพันธุ์พี่น้องนะครับพริกดำนี่หมากเขาสีดำนะครับ อ่าสำหรับเพิ่นนี่เป็น ตระกูลพริกหยวกนะครับ อ่ามะเขือ สายพันธุ์นี้ก็ นะครับรู้สึกว่า ดูดีดูดีรูปสวยหน่วยไงหน่วยงามนะครับเพราะว่า เป็นสายพันธุ์ที่ ความชอบนะครับค่านิยมหลาย สำหรับ มะเขือนะครับมะเขือสายพันธุ์นี้พี่น้องนะครับเนื้อหนังเขาสิ เนื้อเขาสิมีความอ่อนนะครับมีความอวบความอ่อนนะครับสังเกตเบิ่งหน่วยเขาพี่น้อง อ่าหมากดกหมากใหญ่นะครับคือ อ่า หากินรับประทานนะครับเพราะว่าเฮาก็สรรหา นะครับสรรหา มาปลูกนะครับคือการปลูก คือการ ได้ผลผลิตที่ให้ อ่ามากให้ผล นะครับให้ ความดูดีแล้วก็หมากใหญ่หมากโต ก็ได้ลูกค้าก็ น่ารับประทานนะครับคือการปลูกเราก็ต้องให้พอน้ำนะครับให้พอน้ำให้พอ ให้พอสารอาหาร กับพืชผัก อ่ามิฉะนั้นแล้วการปลูกนี่คือแม่นสิใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่น อ่าหลาย นะครับสารอาหารแบบใดสารอาหารต่อเติมแบบใดเมื่อปัจจัยหลักของเขาก็คือน้ำนะครับเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับพืช นะครับหมายถึงว่าคันบ่อิ่มน้ำนะครับบ่พอน้ำหมากเขาก็สิขิงขิงกระแดงครับพี่น้องหมากเขาก็สิเป็น หน่วยบ่ไงบ่งาม บ่หัวบ่อวบนี่แหละครับคือหลักๆของการเฮ็ด นะครับกับพืชผักกับหัวกับสวน มิฉะนั้นแล้วก็ให้พี่น้องนะครับ พิจารณา ในการ เว้าการจาการรับชมของผมนะครับผมสิ เว้าจากความเป็นจริงนะครับคือการ เฮ็ดจั่งใด ด้วยเนื้อที่ น้อยๆนะครับเนื้อที่สองงานสามารถ สร้าง เม็ดเงินให้เราได้อยู่ได้นะครับเป็น รายเดือน รายปีนะครับพี่น้องเบิ่งมาเขานะครับ หน่วยหนึ่งเป็น เงินบ่น้อยบาทนะครับนี่แหละครับคือ การเฮ็ดหา ผลผลิตหรือการสร้างรายได้ให้เป็นการต่อเติม ยอดขาย นะครับ เมื่อเราหามาได้เมื่อเราขายได้ เราก็หัดสรรหาสรรหาเมล็ดพืชพันธุ์ แนวใหม่ต่อไปนะครับ นี่คือการเฮ็ด สวนเกษตรนะครับ กับพืชกับผักหลักๆของเราแล้ว คือผมสิเน้นให้การให้น้ำกับสารอาหารให้เต็มให้เต็มนะครับให้อิ่มให้เต็มกับพืชผัก พี่น้องสังเกตเบิ่งนะครับ ถ้าหากเขาบ่พอสารอาหาร บ่พอน้ำ หน่วยเขาก็สิบ่ใหญ่นะครับต้นเขาก็สิบ่สีสันวรรณะ อ่านะครับเราสังเกตง่ายๆนี่คือ การเฮ็ด กับหัวกับสวนกับพืชผัก ที่นี่ อ่าเฮาก็เบิ่งไปครับภาพรวมไปพี่น้องนะครับภาพรวมให้พี่น้องเบิ่ง อ่าการ สลับสับเปลี่ยน นะครับการสลับสับเปลี่ยนอันนี้ก็สิปลูกใหม่นะครับผักกาดดอกกวางตุ้งก็ได้ ผลผลิตแล้วแต่ผมบ่เอาต่อนะครับบ่เอาต่อเฮาก็สิปลูกใหม่นะครับ พริกหน้าดินขึ้นมาตากขาเชื้อรา นะครับขาเชื้อราก่อนพี่น้องเพราะว่าการปลูกพืชผักเฮาก็ต้องมีการ สลับสับเปลี่ยนนะครับตากดิน ตากดินไว้ก่อนนะครับให้ดิน มีความแห้งจากก่อนเฮาต้องค่อยปลูกใหม่สำหรับกระถางทั้งที่ อ่าก็สิเป็น พืชผักนะครับจะเป็นมะเขือมะเขือเทศพี่น้องนะครับที่ อ่าสายพันธุ์ที่เฮาได้นำมาปลูกใหม่นะครับได้นำมา อ่าเพาะชำใหม่ก็ รอๆไปนะครับอีกบ่โดนนานช้าก็คงสิเจริญเติบโตเฮาก็สิได้ นำอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งนะครับสำหรับพริกนี่ก็สิเป็น อ่าพริกก้นสั้นแล้วก็พริก อ่าน้อยล่ะพี่น้องนะครับเราตามภาษาพื้นบ้านเฮาอ่ามะเขือนี่ก็สิเป็นมะเขือ อ่า ข้างกบเลยพี่น้องนะครับ ส่วนนี้ก็สิเป็นมะเขือขาวเขือลาย ต่อไปนะครับ สำหรับบักฮุ่งนี่ก็สิมีฮอลแลนด์ก็สิมีฮุ่งแขกดำก็สิมี สายพันธุ์ใหม่ๆเลยพี่น้องนะครับที่เฮา สรรหาเป็นค่านิยมของ การซื้อปลูกนะครับการปลูกการฝังเฮาเอาให้ได้ ผลผลิต ที่ อลังการนะครับหมายถึงหมากให้ได้หลาย หมากให้ได้หลายให้ได้ดกดกที่สุดนะครับโดยใช้ปริมาณเนื้อที่ น้อยๆแต่ผลผลิตให้ได้อย่างคุ้มค่า อลังการมหาศาลนะครับคือ เพาะชำอยู่นี่ก็สิเป็น มะเขือ นะครับมะเขือพริก ก็สายพันธุ์ใหม่นะครับก็สิได้แนะนำต่อไปพี่น้องรอเขาเกิดขึ้นมานะครับเฮาก็สิได้แนะนำพี่น้องรับชมรับฟังต่อไปนะครับมีหยังแหน่ นะครับสำหรับในที่ใดอันใดใหญ่แล้วนะครับ เจริญเติบโตแล้วเฮาก็ทยอยออก นะครับส่งต่อแก่ลูกค้านะครับชุมชนแหน่ไกลๆออนไลน์แหน่ให้พี่น้องเฮาก็ส่งไปนะครับ เพราะว่าการ เฮ็ด สวน นะครับเฮาก็ ย่ำเท้าอยู่กับที่เฮาก็ต้องมีการ วิวัฒนาการโดยการโดยการเฮ็ดการทำนะครับภูมิปัญญา ภาคเพียรเรียนรู้ของภาคเกษตรนะครับชาวสวน คือสวนของผมนี่คือก็ต้องเน้นหนักนะครับในเบี้ยกา เบี้ยชำต้นชำต้นกาให้เป็นหลักนะครับด้วยใช้สถานที่น้อยๆแต่เฮาสามารถต่อยอดด้วยการขายเป็นการตลาดที่เปิดกว้างแล้วก็ให้มีผลผลิต ได้พืชผักทุกชนิดนะครับที่เป็น สายพันธุ์นำเข้านะครับมะเขือเทศนี่ก็สิเป็น สายพันธุ์ที่เอามากาใหม่นะครับกำลัง ขยายตัวขยายพันธุ์นะครับเอาเบี้ยกาเขา ก็สิคอยเบิ่งไปต่อไปสิเป็นหมากแบบใดรูปแบบแบบใดเฮาก็ สิได้นำเสนอให้พี่น้องเบิ่งต่อไปนะครับสำหรับ มะเขือคือกันครับสิมีหลายสายพันธุ์มะเขือเทศก็คือกันมะเขือ อ่าก็สิมีมะเขือ หลายสายพันธุ์คือกันนะครับต่อไปเราก็สิได้ รีวิวรับชมให้พี่น้องรับชมนะครับสำหรับบักฮุ่ง อ่าหรือมะละกอนะพี่น้องนะครับกระถางนี้ ก็คนละอย่างนะครับกับที่ผมถ่ายให้เบิ่งว่าหั่นนะครับคนละสายพันธุ์ อ่าก็สิได้บอกแก่พี่แก่น้องไปนะครับสำหรับที่ที่ผู้เสียไปปลูกนะครับก็สิได้บอกแนะนำ ว่าสายพันธุ์นี้สายพันธุ์นั้นนะครับอันไหนดี อ่าก็ให้พี่ให้น้องเข้ามารับชมนะครับ อ่าก็เบิ่งวิถีชีวิตวิถี การดำรงชีพว่าที่สวนผม การเฮ็ด ให้ได้ผลผลิต อ่าเป็น สิ่งที่ อ่าเป็นความจริงบ่เป็นสวนเกษตรที่ นำเสนอแล้วเป็น องค์ประกอบหรือเป็นต้นฉบับแท้แน่นอนบ่นะครับก็ให้พี่น้องเข้ามารับชม สำหรับคลิปนี้นะครับก็สิได้ ไว้สักก่อนนะครับก็สิได้หยุดไปสักก่อนเพราะว่าคลิปหน้าคลิปรุ่นก็สิได้นำเสนอต่อพี่ต่อน้องแก่พี่แก่น้องต่อไปอันใด สามารถเป็นมีประโยชน์มีสาระนะครับก็สิแบ่งปัน พร้อมประสบการณ์ที่เราได้เฮ็ดได้ทำนำพา ความเจริญรุ่งเรืองต่อไปมื้อข้างหน้าสำหรับผู้ใด เข้ามารับชมแล้ว ก็ อยากเฮ็ดอยากทำนะครับก็ เป็นนำไปเป็นภาคปฏิบัติลองเบิ่งนะครับ อ่าสิดีหรือบ่ดีก็ สำหรับส่วนตัวของผมก็ บอกแก่พี่แก่น้องว่าการเฮ็ดสวนหย่อมหรือสวน เศรษฐกิจพอเพียงนะครับตามรอยพ่อเพิ่นได้พาเฮ็ดพาทำนี่ดีอีหลีนะครับพี่น้องการยืนหยัดที่ให้เฮาต่อลมหายใจ สร้างยอดทำยอดยอดขายได้มีรายได้เข้ามาในครอบครัวได้จับได้จ่ายได้จับได้บายนะครับได้หมุนเวียน ก็ขอ ให้พี่น้องรับชมเป็นแนวทางนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีทุกทุกท่านคลิปต่อไปนำเสนอให้พี่น้องเบิ่งแยงเข้ามาติดตามเบิ่งแยงเยี่ยมชมนะครับกดไลค์กดแชร์ติดตามไว้ มีอันใดผมสินำเสนอแก่พี่น้องต่อไปสำหรับช่วงนี้สวัสดี มีความสุขทุกทุกท่านครับ